ตอนนี้ก็ เดินมาเกือบถึงข้างหน้าแล้วนะครับ ก็ย้อนดีกว่าเพราะว่าเหนื่อยแล้ว ได้เวลาไปนั่งกินแล้วตอนนี้มันห้าโมงครึ่งแล้วเจ้า
ก็คือทั้งทางอ่ะเป็นของขายนะคะ
อืม
ริมหาดชายหาดแล้วก็ส่วนหน้าหาดก็จะเป็น ที่นั่งแบบนี้
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องหาแต่แนว channel ช่องของคนชอบเที่ยวและรักการกางเต็นท์นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวแบบ one day trip นะครับไม่ได้กางเต็นท์แต่ ที่พักนี่ราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับโรงแรม ไม่รู้ของถูกจะมาพร้อมของแถมหรือเปล่า <laughs> นี่ และเย็นนี้ก็เราจะไปนั่งกันที่ หาดจอมเทียนนะครับได้ข่าวว่านั่งฟรีก็ดูรีวิวมาเยอะ เราเลยขนโต๊ะเก้าอี้นะสายแคมป์ก็รู้อยู่มีอยู่แล้วติดรถมาเลย
อืม
แล้วจะเป็นยังไงนะครับเย็นนี้เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับก่อนไปติดตามชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ และกดแชร์ และกด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา ครับแล้วไปชมกันครับอันนี้นะครับคือห้องพักของเรานะครับชื่อโรงแรม โรงแรม บี ทู นะครับ ห้อง ละห้าร้อยตามที่เราได้บอกไว้นะครับเดี๋ยวพามาดูว่าในห้องมีอะไรบ้าง ลำดับแรกเลยก็จะมีห้องน้ำครับเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำกว้างนะครับมีผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้า ของผู้หญิงก็มีที่เป่าผมนะ
ใช่
เออ นี่เสียบปลั๊กไว้เรียบร้อย
แล้วก็มีอันนี้พร้อมเลยนะคะ มีผ้าขนหนูนะคะ มี
เครื่องทำน้ำอุ่น
ไปค่ะ
อืม ออกมาก็จะมีเป็นเตียง เตียงคู่
อืม ในงบห้าร้อยของเรานะคะ
แล้วก็จะมีกระจกโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ มีตู้เย็น ตู้เย็นเล็ก แล้วก็
อืม อย่างละสองชุดนะ
สำหรับไว้อาบน้ำ
อืม
แล้วก็จะมี กาน้ำร้อนแล้วก็จะมีน้ำแก้วกาแฟ
กาแฟ นะคะ
นี่ทีเด็ดนี่มีตู้เซฟด้วยครับ ใส่รหัสได้ แล้วก็จะมีอะไรต่อ
ทีวีนะคะ
ทีวี
ตามมาตรฐาน
อืม
ของห้องพักทั่วไปเลย อันนี้เราจองมาตอน
มาเลือกได้
ในเว็บนะคะ ในส่วนของ หยุดยาวด้วยนะคะ ในห้าร้อยกว่าบาทนิดๆละกันเนาะ
ใครสนใจก็ไปดูได้
คร่าวๆประมาณนี้
search หาได้โรงแรม บี ทู พัทยา
เย็นนี้นะคะ ก็จะไปต่อกันที่
หาดจอมเทียน
หาดจอมเทียนนะคะ เราดูรีวิวมาเยอะมากเลยว่าแบบ feel ดี ชิลๆนะคะ
จะไปนั่ง ดื่มด่ำนี่ข้างหลังมีระเบียงด้วยนะ อ่าแล้วมีระเบียงด้วยข้างหลังอาตากล้องพาดูระเบียงหน่อยเหรอ นี่เห็นไหม
ก็พอดีนะคะ ก็คือห้อง สองคน
สองถึงสามก็ได้นะ
กำลังเออกำลังพอดีเลย ไว้ ไปเจอกันตอนเย็นนะคะ
สวัสดีครับ ได้หมายที่สองนะครับ เต้นกุ้งเต้น กล่องละหกสิบกล่องละหกสิบแวะมาตำกันได้
ฮัลโหลครับ เปิดครับ ตรงร้านอาหารยอเลครับ
ตอนนี้ก็ เดินมาเกือบถึงข้างหน้าแล้วนะครับ ก็ย้อนดีกว่าเพราะว่าเหนื่อยแล้ว ได้เวลาไปนั่งกินแล้วตอนนี้มันห้าโมงครึ่งแล้วได้
ก็คือทั้งทางอ่ะเป็นของขายนะคะ
อืม
ริมหาดชายหาดแล้วก็ส่วนหน้าหาดก็จะเป็น ที่นั่งแบบนี้ นะคะ ส่วนเรานะคะ ตรงโซนที่เอาอุปกรณ์มากางเองนะคะ แล้วก็เดินมาซื้อของข้างทางนะคะ
ได้กี่อย่างแล้วได้กี่อย่างแล้วเนี่ย
ยาวมาก สี่ นี่ก็ได้สี่อย่างแล้ว
ฮะ มีอะไรนะมีกุ้งเต้นแล้วก็มีเขียด
มีเขียดทอดอ่า
มีเขียดทอดแล้วก็มีอะไรยำแหนม
อ่า
แล้วก็
ใจอ่ะคืออยากมากินหมึกช็อตแต่ว่าไม่น่าจะทันเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะมากๆๆๆๆนะคะ
เดี๋ยวเดินย้อนกลับไป
ไป
ที่นั่งดีกว่าว่าเรามีอะไรกินบ้างเดี๋ยวไปดูตอนนั่งอีกทีนึง
ตอนนี้ก็มาแวะซื้อ ลูกชิ้น ลูกชงลูกชิ้นเหนื่อยยัง
นะ อยู่เล่าแล้ว
<laughs> คือเดินมาไกลมากเลยนะ
สามคนเดี๋ยวสั่งไว้สองร้อย
เรารอหมูกรอบร้านอร่อยของเรานะคะ
แล้วของนี้ เดี๋ยวตังค์แล้ว
ทุกคนตอนนี้ก็คือเรารอหมูกรอบนานมาก ยี่สิบนาทีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับ ไปที่เราตั้งตั้งโต๊ะตั้งอะไรรอและ เฮ้ยดูสิ เห็นไหม เพื่อหมูกรอบ สู้ชีวิตมากค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็เราได้จุด ที่นั่งแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็จะพาดูว่า อาหารที่เราซื้อมามีอะไรบ้าง
เมื่อกี้จะกินกับแก้วแล้วตัวละร้อยห้าสิบ
อ่ะเดี๋ยวมาดูอาหาร
กินตรงนั้นเลยช็อตอะ
หนึ่งอะไรมีอะไร นี่ กุ้งเต้นสองร้อยหกสิบ แล้วก็
ยำแหนม
ยำแหนมปลาหมึก
ปลาหมึกลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่ไปยืนรอนานมาก
หมูกรอบ ขาวมากเลยครับทะเลตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนอีกทีหนึ่งของหาดจอมเทียน
ขอตัวไป ทานก่อนนะครับ เยอะ ครับผมตอนนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณสี่ทุ่ม นี่เดี๋ยวให้เพื่อนดูบรรยากาศก่อนครับ ลมลมไง ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้ว่า ครับผมก็คืนนี้ก็ยาวๆต่อไปก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe นะครับ ให้กับช่องหาแต่แนว channel นะครับ คืนนี้ก็ยาวๆกันต่อไปถ้าเพื่อน
สนใจเนาะ
อ่า ก็มามามาตามกันได้นะที่นี่ แล้วอย่าลืม ฝากติดตามชมคลิปต่อไปของหาแต่แนว channel นะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ